ลำไยที่หนึ่งสู้ยากพี่มันไม่มีใครไปสู้กันหรอกพี่เชื่อหนูหรอกคนอื่นจะคิดยังไงไม่รู้แต่สำหรับหนูไม่จำเป็นต้องสู้แต่น้องลำไยอะ ลำไยที่หนึ่งสู้ยากพี่มันไม่มีใครไปสู้กันหรอกพี่เชื่อหนูหรอกคนอื่นจะคิดยังไงไม่รู้แต่สำหรับหนูไม่จำเป็นต้องสู้แต่น้องลำไยอะคือซอฟต์พาวเวอร์ที่ทำให้ เราอะต้อง active อะ
ใช่ถูกต้อง
คือเธอเข้าใจไหมว่าเราก็เป็นศิลปินคนหนึ่งอะเราเองอะชื่นชอบผลงานของวงใดวงหนึ่งแล้วเรากลับมามองในที่ของเราว่า
ใช่
เราเต็มที่เท่าน้องเขาหรือยัง
อืม
เราแบบว่าพัฒนาเท่าน้องเขาหรือยังเราอาจจะ ไม่ต้องแบบไปเหมือนเขาเป๊ะหรอกแต่เราแค่พัฒนาในมุมของเราในความเป็นเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเจนนี่ก็คือเจนนี่น้องก็คือน้องทุกคน
ก็เมื่อเราอยากเป็นคนเก่งอยากเป็นคนเก่ง
อย่าเปรียบเทียบกันเลย ใช่ค่ะ
เห็นคนเก่งเราอยากเก่งด้วยแบบนี้
ใช่แล้วการที่เราจะหาแดนเซอร์ใหม่หาแดนเซอร์เพิ่มอ่ะมันไม่จำเป็นว่าเราต้องทำตามกันทุกคนค่ะคือการเป็นวงเนี่ยมันก็หาแดนเซอร์กันมาตลอดอยู่แล้วคือก่อนหน้านี้เจนนี่ก็เคยโพสต์หาแดนเซอร์แต่มันไม่มีดราม่าแต่พอมาโพสต์รอบนี้มันก็เป็นดราม่าเพราะว่าน้องลำไยอ่ะก็เพิ่งปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องวงใช่ไหมแม่
อืม
จริงๆทุกคนคะฟังนะเราไม่จำการทำอาชีพเดียวกันไม่จำเป็นต้องแข่งขันกันต้องเป็นมิตรกันด้วยซ้ำ
เห็นว่าทำไปนะ
เข้าใจไหมแล้วทุกคนเอาหนูถามจริงทุกคนไม่อยากให้หนูพัฒนาวงเหรอ
เออทำไปแล้ว
เอาหนูถามจริงๆหนูพัฒนาวงแล้วมันมีดราม่าแม่คือคนก็มองว่า
ไม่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 หรอก
อยากเป็นมันเขาอยากพนันปนี้เลยยัยหนุ่ยทำเพื่อ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่หรอก
อีให้หนุ่ยยูโชว์เดิมๆมันก็ ไม่ได
ทำเพื่อ้ให้น้องๆอยู่ได้น้องๆได้มีอาชีพทำเพื่อว่าคนเล่ประทับใจขึ้นเก๋นั่นพ่อไอ้ลิลลี่เดินต่อได้เก๋เนี้ย
ค่ะ จริง
ไม่ได้
และทุกคนรู้ไหมว่าคำถามที่เจนนี่ได้จากวงทุกวันคือทุกคนถามว่าเมื่อไหร่พี่อยากจะกลับมาคุมวงแบบเต็มที่แบบตั้งใจสักทีเพราะว่าทุกคนอ่ะรออยู่เพราะความคิดของพี่เวลาพี่ทำอะไรอ่ะ พี่เป็นคนที่ว่าคิด คือคิดอะไรแหละเป็นคนที่ชอบทำเลย
อืม
อย่างเช่นโชว์ไม่อะไรแบบเนี้ยทุกคนก็จะชอบในความเป็นเจนนี่อ่ะทุกคนบอกว่าต่อให้จ้างครูมาจ้างอะไรมามันก็ไม่เหมือนออกมาจากเจนนี่เพราะนี่คือวงก้องไดมอนด์ทัศน์ชื่นไง
อืม อืม
นึกออกไหมคะ แต่คนมองว่าเจนนี่ไปบอกว่าบอสไม่เอาจะกลับมาแบบนี้อ๋ออันนั้นโอเคอันนั้นหนูขอโทษไปแล้วอันนั้นหนูแค่เล่นเกมหนูแค่เซลบอส สนุกสนุกค่ะหนูไม่ได้มีเจตนาไม่ดีพี่แต่พอหนูเห็นคอมเมนต์หนูเข้าใจแล้วนะคะแล้วหนูก็จะไม่แซวแบบนั้นอีกโอเคไหมหนูขอโทษด้วย นี่แหละ เจนนี่เท่ากับดราม่าแต่ว่าจริงๆโทรหาอาจารย์และอาจารย์ประจักษ์ชัยก็บอกเอ้ยไม่ต้องดราม่าเลยเจนนี่อยากทำอะไรทำเลย